สวัสดีค่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ไปหาใบตองค่ะ คุณคุณคุณตาถ่ายหูปไปทางใดแล้ววะนี่พี่น้องยายยายถามว่านี่ยายว่าถ้าสิหายานางนี่ย่างเข้าป่านี่ว่าซั่น ยานางบ่อึดว่าซั่น แต่กี้มันเป็นบ่อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วเราว่า มาสิอึดกินหายานาง แต่ว่าคือคนรุ่นใหม่น่ะเนาะพี่น้องก็อาจสิยังบ่ทันได้รู้ ยายก็เลยว่าบ่อนบ่อนเลี้ยงงัวแม่สมัยแต่เป็นสาวคุมื้อนี้ป่านี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ก็ยังไม่หาเห็ดหาหาวอยู่ อืม นี่ยานางบ่อึดว่าซั่นเดี๋ยวสิย่างไปส่องเบิ่ง ยังยังยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ อันนี้สิไปหาใบตองนี่นี่พี่น้อง ไปหาใบตอง ทางไป ทางไป โนอันนาคาเนาะเนาะพี่น้องอันนี้ทางไปบ้านใหม่ บ้านใหม่นี่เป็นบ้านของ หมู่เปชื่อว่า ไอ้บ่าวสุริยา บ่าวสุริยานี่ คนกับบ้านมีร้านขายของคือกันกับเปนี่ล่ะแต่ว่าหั้น เขาก็คนดูเนาะยามเห็ดเขาก็หาเห็ด ยามหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ พี่น้องเมื่อคืนนี่พาดีบ่เข้าบ้านเลย ข้าวแลงก็บ่กินจ้าลูกไปทางใด เนี่ยเขาวัยรุ่น มาต่อบักแข้งนึงก็ว่าวัยรุ่น บ่เห็นพอดี ถ้าลูกไปทางใด เบิ่งสิไปเบิ่งก่อนเห็นอยู่เรือนบ่ อืม อืม หมกม่วง คันแม่นน้องก้อยคันแม่นน้องก้อยอยู่บ้านเป็นน้องก้อยสิฉีดน้ำล้างใบมัน ก็คือบ้านนี่แหละเนาะเพราะมันเป็นทางแดนขี้ฝุ่นมันหลายแต่ว่าน้องก้อยรู้สึกว่า <coughs> ไอเบิดคืนเลยพี่น้อง สงสัยแพ้ แพ้แบบอันนี้นะพี่น้อง แพ้ขี้ฝุ่นเราเป็นคนแพ้ขี้ฝุ่นอยู่แล้วเนาะ ไอว่าซั้น คุณยาย คุณยาย คุณยายดีขึ้นหรือยัง <coughs> ดีขึ้นแล้ว โอ้ดีแล้ว มีพี่ผู้หดผักให้แม่บ่บุนี่ บ่มาเรือนป๊าดติโธ่ พาดี ไปรับอยู่ทางใด อันนี้เห็นแต่รถน้องดอน พอดีบ่มาเรือน อืม แม่เลาปลูกผักไว้ ผักบัวก็มีอยู่พอได้ใส่กินอยู่นั่นพอได้เลาะ เลาะกาบมัน มะยม มะยมขนุนแหล้วบอกย่าปลูกไว้ มะยมก็นิยมชมชอบ ขนุนก็อุดหนุนจุนเจือ มื้อนั้นเพิ่นถ่ายให้เบิ่งยังบักหลายหนึ่ง นี่มาแล้วบ่เห็น มันหล่นถิ้มเบิด สาวดอนนอนอยู่ผู้เดียว ไปแล้วเพิ่น คือจั่งแนมมาเห็นไฟเพิ่นปิดไฟแล้วตัวนี้ อันนี้ก็สิเป็นโอ้ยมีดผ่า ถิ้มไปทั่วทีปทั่วแดน อันนี้ราวตากผ้า มันจะเอาไป ตัดใบตอง ขอใบตองข้างบ้านเพิ่น ได้ได้น้ำ พอดีเสียพี่น้อง อัน มันบ่มีผู้เบิ่ง ได้ยินว่าไปกินไอ้ ต้มใบกระท่อมกับหมู่ว่าซั้น ฮอด มื้อวานนี้ได้ข้าวผัดกุ้งมา เออ กินแล้วก็สั่งข้าวผัดกุ้งจานใหญ่ ผัด เอ๊ย ผัดอะไรนะ ทะเลรวมมิตร มาก็เป็นตาเหลือโตน แต่กี้นั่นมีช่วงหนึ่งเด้ อันนี้ดีขึ้นเด้นี่ ช่วงหนึ่งเปเป้ลิโตนหลานเจ้าแท้ว่าซั่น อันเข้าไปในบ้าน สูบยาแหน่ แล้วก็กินต้มใบกระท่อมแหน่ เปเป้เอ้ย เบิ่งเอาหลานเจ้าแหน่ อันเป็นแต่ละโตนเนี่ย เฮารู้จักแล้ว เฮาเห็นละ เราเห็นการเป็นอยู่ เราเห็นชีวิต แล้วเราเห็นแบบว่าการดำรงชีวิตของเขา เฮาก็เลยโตน เฮาก็เลยว่า เอ้า ตั้งแต่หมูหมากาไก่ก็ยังเลี้ยงอยู่ ก็ ก็เลี้ยงคนไปโลด ดอกมันสิกินเบิดหลายพอปานใดอยู่ในขอบเขตนะ พี่น้อง เฮา เฮามีกำลังทรัพย์เพียงพอ บ่ได้กินหลาย คือไปโรงเรียนนี่ก็ให้มื้อหนึ่งสิบพัน มื้อละสิบบาท ก็กลับมากินข้าวบ้านเด้ บ่ได้มีของขายคือบ้านเฮาเด้พี่น้อง กลับมากินข้าวบ้าน แต่ว่าหันเสียน่ะนะ บ่มา เฮา เฮาก็เฮา ย้านไปหาสำมะเลเทเมา ไปหากินหมากกินกาวนำเขา เฮาเป็นห่วง รถก็ซื้อให้ ซื้อมือถือให้นะ รถที่เขาขี่ทุกวันนี้นะ ซื้อตั้งห้าหมื่นกว่า เมื่อเขาก็เอาไปแปลงเป็นโหลดเตี้ย เพราะว่าเพิ่นเตี้ย ได้แล้วจ้ะพี่น้องนี่นะ สิเอาไปล้างกระตากแดดก่อน ไปล้างตากแดดก่อน เบิ่งมาเบิ่งเฮือน ดอกพุดดอกหยังก็บ่ออกเด้นี่ มันหน้าร้อน ดอกอันนี้เขาเจ้าก็ปลูกคืออยู่ไทยเฮานั่นน่ะ พี่น้อง คือมีฮอดขี้งัว ขี้งัวก็ดีตอนมันเข้ามาขี้ทางในนี่ สิได้อันน่ะ จะได้ไอ้อันนี้นะพี่น้อง เอ้า ตะข่ายนี่มาจากไหนนี่ อ๋อ จากหน้าบ้าน ขี้งัวก็จะได้ใส่เป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นไปละ เออ มัน มันหน้าร้อนไงพี่น้อง เห็นตาเพิ่นว่าเขาสิขายต่อไปทางใต้พู้น แต่ว่ามันเข้ายากออกยากซะเหลือเกิน หนทางมันน้อย หายใจบ่อิ่ม อ้อย พัดลมหยังคือมาฮ้างมาเพมาพังแนวนี้คือฮอดเจมิ่งเด้เนาะ เอาไปให้เจมิ่งซ่อมมึงเด้นี่สองเครื่องนี่ แดดก็กำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ นี่เด้น้ำเพิ่นนี่นะ ถังน้ำเพิ่น เอามาไว้ใส่หน้าบ้าน หดผักหดหมี่ กะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แดดกำลังออก เพราะว่า อัน มันยังอันนี้ อันนี้บ้านพ่อคำ แต่กี้เพิ่นเคยไปดำนาซอย หม้องเป้อัน เอาหินมากองไว้ วันนี้เราทำความสะอาด สะอาดสะอ้านนะ แปลนเอิดเติดจั่งซี้นี่แหมบ่เป็นตาย้าน นี่นะ หินก็หลายเติบเดะนี่ ว่าเป้เพิ่นเฮ็ดช่วงเฮ็ดห้องน้ำเอามาเท เห็นบ่ หินหลาย มาทำลาดพื้นหรือว่า เอาปูถนน หมู่เขาไปโรงเรียนกันละวุ่นวันวุ่นวัน ลูกชายจะไปจั่งใดเรียนก็บ่กลับแต่เมื่อคืนพู้น เออ อันนี้รั้วเรือนเพิ่น รั้วบ้านพี่น้อง มันเอนกินถนนจนหนาฮะ นี่ อ๋อ นี่ทางเข้าบ้านเรา มันจะล้มแล้วนะนี่นะ ดูดิมันเอนแล้วนะ เออ มันเอนแล้ว อันนี้คืออะไร อ๋อ ขี้ไก่ มีไก่ด้วยเหรอ นี่นะพี่น้อง อ๋อ มันผุมันพังหมดแล้วพี่น้อง พู้นนะ นี่นะ นี่ เข้าเรือนบ่ได้แล้วมันเอนนี่นะ เออ มันเอนหมดละ นี่ก็เป็น อ่า บ้าน อันนั้นเป็นบ้านของพี่น้องเป้อัน อ่า คุณหมอ คุณหมอที่มาใส่สโลมมื้อนั้นนะ ที่มาใส่สโลม ต้นกล้วย ขี้งัวพี่น้อง <coughs> มีประโยชน์เบิดเลย ขี้งัวขี้แบะ เอาไปใส่กกไม้ นี่พี่น้องนี่นะ เห็นบ่ ยามเฮ็ดมาเป็นโมเดิร์นขึ้นมา แต่กี้มันก็ช่วงสั้นๆเนาะ แล้วมาต่อครัวข้างหลังมันก็เลยเบิ่งกว้างเดะ มันก็เลยเบิ่งยาวเบิ่งกว้าง ขึ้นมา อันนี้ด้านข้างเด้อพี่น้อง ด้านข้าง อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลังพี่น้อง ด้านหลังสนุ่นนะคะ นนนทำอะไรอาบน้ำเหรอ อาบน้ำเหรอคะ โอ้ลูกชายบ่ให้นอนอยู่เด้อดังอีแออีแอ ท่อน้ำเสีย เป้ต้องมาแก้ไขตรง ได้อยู่จ้า เป้ต้องมาแก้ไขเพราะว่าน้ำเสียมันไหลไปบ้านเขานี่ ข้างนี้ อันนี้ก็ทั้งทางคุณนะตูบร้านอาหารมันสิมาเฮ็ดร้านอาหาร ดินกกสะเดา เสียวอันนี้มาล้างนะพี่น้องใบตองมาล้างตากแดด ถังน้ำ เปื้อน <coughs> สิพาพี่น้องมาย่างเบิ่ง นี่ ปลูก บักอื้อบักแตงบักแฟงบักบัวนี่ อะไรมีถึงรังมีอะไรเอามากั้น ทำอะไรของเขานี่เป๊ะ ดินมันยาวมันห้อมมันแหลมมัน เคาะ <coughs> ยาวอยู่ได้พี่น้องพี่นี่ ตอนนี้มากันไว้อันนี้คือโรงสีด้านหลังของโรงสี ข้าวค่ะ นี่ก็เป็นไดน้ำว่าสิ ต่อเป็นแท่งน้ำขึ้น เป็นที่เก็บน้ำแล้วส่งน้ำแต่ก็เลยว่า ฟังมังกร นี่นะ สามารถเฮ็ด โมเดิร์นสูงขึ้นไปอีกให้มันกวมกับทีก็ได้นี่นะ อันนี้ก็เป็นเฮือนหน่อย บ่ได้ม้างนะพี่น้อง มันมานำอันนี้เด้นี่นะ มันมานำอัน เอ้าเพิ่นแก่ไปทางใดแล้ว ไว้นึ่งข้าวเป่าไฟไว้อันอันเป็นเฮือนครัวเพิ่นน่ะนะพี่น้อง ไม้อัด แหน่แป้นแหน่เหลือหลายอยู่เด้นี่ นี่นี่ดินมาฮอดพี่ มาสุดนี่นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่น ดิน ดินแค่นี้เด้ นี่ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะพี่น้อง ใช้ประโยชน์ได้นะพี่น้อง บัดสิได้อยู่นี่นะดิน อันนั้นก็คือทางออกไปหน้าแต่จริงๆแล้วดินของเราเนี่ย ยาวเด้พูดนี่ไปสุดหัวพูดนี่แต่ว่า ทางเจ้าของดินนะเพิ่นว่าให้ให้จงประโยชน์ให้กับทางไปหน้านำแน่เฮาก็บ่แม่นคนเห็นแก่ตัวเนาะ เฮาก็จงไว้ให้ เว้นรถคันบักใหญ่หนึ่งเด้อ ไอ้ อัน เฮ็ดหยังก็คือเว้นเบิดนะพี่น้องบ่ว่าสิทางทางไปหน้าอยู่อยู่พู้นก็คือก็เว้นแนวนี้คือกันนี่นะ เว้นให้เพิ่นออกหน้า มาตากผ้าอยู่พี่ว่าซั่นเพื่อสิบ่ให้มีขี้ฝุ่นแหน่เพื่อสินั่นต้นสะเดาที่เป๊ะๆขึ้น ที่ดินพื้นนี้งามๆพี่น้องนะงามเอ้าอ๋อที่ดินผืนนี้นี่คือเขาต้องเข้าทางอาศัยบ้านเราเข้านะนี่นะเพราะว่าเขาจะเข้าทางโน้นไม่ได้มันเป็นที่ตาบอด ที่ตาบอดบ่มีทางเขาแต่ว่ามันกว้างนะมีกกสะเดากกเดียวเออเขาเฮ็ดคักเว้ยถ้อยเดี๋ยวนี้อันเริ่มอ่าที่ดินเริ่มจะจะมีราคาขึ้นซอยที่จัดอืมนี่นะร้านอาหารร้านอาหารขึ้นนั่นก็โอ้ยคักแล้วพี่น้องโอเคจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสิไปล้างใบตองตากแล้วก็สิสับหมูหมักไว้ปอกกระเทียมพ้อกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงจ้า